สมัยก่อนแบบ อยู่ญี่ปุ่นดื่มแล้วก็ขับรถได้ใช่ไหมคะเขาก็เมากลับบ้านขับรถไปติดไฟแดงแล้วเขาบอกว่าพรุ่งนี้จะมีหลวงพี่มานะหมู่คณะจะมานะ เขาก็บอกเขาเมาแล้วเขาคงตื่นไปไม่ไหวไฟรถก็ดับเลยค่ะ เขาบอกว่าไปแค่นั้นรถติดเลยค่ะ เขาบอกว่าอนุภาพหลวงปู่อะแค่คิดแค่นึกแค่นั้นแหละก็ไปหมด อย่างโยมเจอปัญหาอะไรอ่ะโยมก็จะนึกถึงหลวงปู่แล้วโยมก็จะสวด สวดสรรเสริญหลวงปู่อยู่ในใจ ไม่เกินชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงของโยมมันก็จะสำเร็จ ชีวิตวนเวียนอยู่งั้นนะไม่ว่าจะไปอยู่ตรงไหนโยมก็จะอยู่สองที่บ้านกับวัด โยมก็อยู่บ้านกับวัด โยมมีสองที่คือลงบันไดบ้านขึ้นบันไดวัดลงบันไดวัดขึ้นบันไดบ้าน บรรยากาศนะคะหลวงพี่มันปลอดโปร่งค่ะ บรรยากาศสถานที่นะคะแล้วก็สงบค่ะ นั่งสมาธินี่สบายเลยค่ะหลวงพี่ ฝากถึงเพื่อนๆกัลยาณมิตรที่เคยสร้างบารมีกันมานะคะตั้งแต่ทุกทุกศูนย์สาขาค่ะตอนนี้ศูนย์สาขาของวัดยมราชีค่ะครบรอบ สิบสาม ปีแล้วนะคะก็อยากเชิญชวนมาช่วยกันร่วมบุญ มาเอาอนุโมทนาบุญที่ได้ร่วมสร้างกันมาค่ะให้มาดูความสำเร็จของแต่ละศูนย์ที่ตัวเองมีส่วนสร้างกันมาค่ะ และความปิติยินดีค่ะในการที่ตัวทุกทุกท่านที่มีส่วนมาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะคนเก่าคนแก่ที่เคยทำมาด้วยกัน จากจากจากศูนย์ทุกๆศูนย์ของวัดนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูภาพเก่าๆอืม ก็ทำมาก็ไม่คิดว่าจะถึงจุดตัวเองจะพาตัวเองมาถึงจุดนี้นะคะตามติดติดตามมหาบุตรจารย์มาได้ขนาดนี้